คือความตั้งใจผมจะเล่น จะเล่นนักเวทเนาะ แต่ว่า คือจริงๆเห็นเขาพูดกันว่านักเวท คือแบบเวทเกมนี้แบบมันเวอร์วังมาก คือเล่น เล่นทำเกมเล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่วันนี้เรา วันนี้มาแปลกครับผม เรา เราจะ เราจะหักคาถาเวททิ้ง แล้วเราก็จะวิ่งบวกมันเลย อ่า มันมีพื้นที่ต้นเกมหนึ่งผมอยาก อยากสำรวจมากเลย งั้นเอา Stone Sword Key เป็นของเริ่มต้นแล้วกันนะ ใส่ชื่อ ไม่ผม จำไม่ได้ Shoot Base Template มันมี Base Template ด้วยเหรอ อ๋อ โอเค มีอะไรอีกวะ มันคัตตอมไว้ตรงไหนนะ Detail Appearance อ๋อ นี่ไง จริงๆผม จริงๆผมบ๊อบ อันนี้ก็สวยนะ เออ งั้นใช้อันนี้แหละ เอ่อ ขออนุญาตข้ามคัตซีนเปิดเกมนะครับ
Fallen leaves tell a story.
ขออนุญาตข้ามคัตซีนเปิดเกม คือเกมมันออกมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย สาม เกมมันออกมาน่า น่าจะสามอาทิตย์ละ คือมันน่าจะแบบว่าเกมมันก็น่าจะไม่ต้องสปอย จริงๆมันควรมันก็สปอยกันได้แหละ แต่ว่าผมขอข้ามนะ ผมเชื่อว่าคนหลายคนน่าจะเล่นกันไปไกลละ นี่อะไรเอ่ย Tarnish Vision Finger อ๋อ เอาไว้เขียน message เอาไว้เขียน message หลอกกวนตีนชาวบ้านนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบใส่ฮูดเท่าไหร่เลยฮะ อืม เออ อย่างนี้ดีกว่า โล่เราทำอะไรได้ บล็อกได้ parry ได้ โอ้โห เฮ้ย stamina เยอะมากเลยเนี่ย ทำไปเล่นไป แต่โคตรบางเลย นี่นะฮะ เล่น เล่นเกมโซยังไงให้ ให้ลำบากแบบ ให้ลำบากแบบคูณสองนะ หยิบ หยิบ อ่า อะไรนะ หยิบสายนักเวทมา เริ่มคลาสนักเวทมา แล้วเราก็หักคาถาทิ้ง ใช้ดาบ คือจริงๆ ถ้าเล่น ถ้าเล่นดาบสายเด็กซ์มันก็จะไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยจะเป็นปัญหา แต่ปัญหาคือถ้าอยากเล่นดาบใหญ่อะ เคโมเคมออะไรเงี้ย อันนั้นจะเป็นปัญหาละ เพราะต้อง ด้วยความที่นักเวทแรงมันน้อยอะเนาะ strength ค่า strength มันน้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอะไรต้องสำรวจเก็บไหม หรือมีแค่นั้น แค่นั้นมั้ง โอ้ ไม่ชอบบรรยากาศ โคตรไม่น่าไว้ใจอ่ะ เอ่อ ตรงนั้นมีห้อง ตรงนั้นมีประตูหมอกด้วย อันไหนห้องบอสกันนะ แต่งานแบบ งานดีไซน์เกมนี้เท่มาก เย้ย ยัง ยัง อุ้ย อุ้ย ถึงด้วยเหรอ อ้ออะ เฮ้ ไม่ตายอ่ะเมื่อกี้ โดนจริงดิ เฮ้ย ไม่เอาน่า ฉากคำรามเมื่อกี้ เฮ้ย ฉากคำรามเมื่อกี้นับด้วยเหรอ เหวอเลย
Don't worry, Torrent. Fortune is on her side. We found her here after all. One of her kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order.
อืมฮึ คือสรุปสิ่งที่เรากำลังทำคือมัน มันผิดกฎที่พวกเราตั้งไว้ใช่ไหม คือ คือไอฉากหลัง Elden Ring อ่ะมัน มันชื่อว่าอะไรนะ Lands Between อ่ะก็คือ คือภาษาไทยเขาใช้ชื่อว่า อะไรนะ ดินแดนมัชชิมา แปลไทยเป็นไทยอีกทีก็คือมัชชิมาคือ ตรงกลาง อ๋อโอเค Crimson Tear เซอร์ Cerulean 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 Tears โอเค อ๋อ อันนี้รี รี mana อันนี้รีเลือด Cave of Knowledge High Below ไม่ใช่ โอเค จำไม่ได้แล้วว่าข้างล่างมันมีอะไรอะ หน้าอะไรอะ โอ้ยมืด มองไม่เห็น มีของด้วย อ้าว กำแพง กำแพง คือ คือไอ้คำว่ามัชชิมาเนี่ย ไอ้ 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 ไอ้ตรงกลางเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันเป็นโลกตรงกลางระหว่างอะไร โลกมนุษย์กับโลกเทพหรือว่าอะไรสักอย่าง ช่างหัวมันนะฮะ Tutorial Area ปล่อยไปแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อน เก็บของตรงนี้ก่อน เอ่อ เมื่อกี้ก็ของเล่นโหมดโคออปเหมือนเดิม ที่ผมสนใจ ผมสนใจตรงนี้ เงียบ อยากรู้เหลือเกินข้างล่างนี่มันอะไร แต่ขึ้นชื่อว่าเกมตระตระกูลนี้ก็คือไม่มีอะไรละ โอ้โอ้โอ้เขียว เขียว โอ้ พิษ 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 โยย เอ้า ติด ไม่ทันแฮะ แย่จัง อะไรเอ่ย อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว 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 ความแย่คือไม่มีของแก้พิษนี่แหละ มันวิ่งลง มันวิ่งลงตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้โคตรน่ากลัวเลย มันมาแล้ว โอ้โห น่ากลัวกว่า Executioner Chariot ใน Dark Souls สอง ก็ไอ้นี่นี่แหละ อุ้ยว้าอยู่กันแค่นี้ก็ไม่บอก เอาไงกับชีวิตดี เราจะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้ไหม ผมข้องใจอะ area เนี้ย โอ้อะ โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ อย่าเตะ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้กิ้งไม่ทัน ได้ยินเสียงละ ไม่ ไม่ยอมกลิ้งเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เราออกไปข้างนอกกันดีกว่า อ๋อ Summoning Pool โอเค เดี๋ยวนะ ขอดู ขอดูกราฟิกนิดหนึ่ง ผมปรับอะไรไว้วะ Shadow ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อาจจะต้องเอาลงอีก ไม่เป็นไร
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity. Luckily for you, however, there is one shining ray of hope for even the maidenless. Me, Varré. Take care to listen. Are you familiar with grace, the golden light that gives life to you tarnished? You may also behold its golden rays, pointing in a particular direction at times. That is the guidance of grace, the path that a tarnished must travel. Hmm, indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave.
Grace's guidance will reveal the path forward, most certainly, to Castle Stormveil, over on the cliff, the home of the decrepit demigod, Godrick the Grafted. It's time you set off, I should think, to Castle Stormveil on the cliff, where Grace would guide you, if you seek the Elden Ring, maidenless as you are. It's time you to cast if you
อ๋อโอเค สรุปแล้ว สรุปแล้วเนื้อเรื่องเกมโซก็ฉบับ เนื้อเรื่องมันก็แบบฉบับเกมโซโดยสมบูรณ์เลยนะว่าคือแบบเราก็ จะว่าเราเป็นผู้ถูกเลือกมันก็ไม่ใช่อะนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Tarnished Tarnished เกมนี้มันเป็นแบบว่า เป็นแบบกลุ่มกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งเลยอะ นี่แน่ อ้าวไม่ drop ของให้ด้วย ไม่อยากบอกไอ้บอสตัวนี้เลยอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
You're a tarnished. I can see it. And I can also see that you're not after my throat. Then why not purchase a little something? I am Kale, purveyor of fine goods.
มีอะไรบ้าง มีกล้องส่องทางไกล มี มีอะไรนะคบเพลิง
You should buy yourself a crafting kit. A crafting kit allows you to make basic items on your own. Essential, really, if you intend to survive out here. For any the kit costs a bundle, and I admit I do take my cut, but the important thing is that you survive. Every customer counts, after all. You should buy yourself a cra- crafting essential. The kit costs, but the imp.
อ๋อโอเค อ่า ถ้าใครเริ่มเล่นนะครับ เรารู้ว่า คือจริงๆ ถ้าถ้าใครรู้มาก็คือเกมเนี้ย มันมีระบบ craft craft ของใช่ไหม ความตลกของตอนผมเล่น ครั้งแรกก็คือ save save ไอ save หลักผมอะก็คือแบบว่า เล่นไปห้าชั่วโมงละ
Goodbye.
แล้วก็มีคำถามว่า เฮ้ย มัน craft ของไงวะ ทำไมกูทำไมยังไม่ปลด feature craft ของ แล้วก็กลับมา กลับมาหาลุงซานต้ามานั่งดู crafting kit หนึ่ง แบบอยู่ในสต็อก คือแบบ โอ้โห โง่ตั้งนาน เป็นอะไรที่ฮามาก คือด้วยความที่ผมปิด tutorial ไง เพราะรำคาญ tutorial แบบมันขึ้นมา